อันนี้เราให้ทานไปสามเข่งแล้วนะครับผมนะครับดูครับใบบุญครับ ดูดูดูมีเสียงร้องด้วย สำหรับใบบุญของเรานะครับผมนะครับดูครับ ดูครับ โอ้ยเนาะใบบุญเนาะ โอ้ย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 อยากกินมากพี่หม่ำก็มาเยี่ยมด้วยครับ พี่หม่ำก็มาอยู่ใกล้ๆนะครับ น้ำ ดูครับ ใบบุญร้องอย่างเดียวแย่งกิน แย่งกินอีกแย่งกิน นะครับ ดูฟัน ดูฟันพี่หม่ำเคี้ยว ไหนดูฟันหน่อยสิเช็คฟันหน่อย ดูฟันช้างครับ เนี่ยครับ พี่หม่ำของเรามาหาใบบุญนะครับ มาเล่นกับน้องใบบุญ ก็มีอาการเพิ่งหายตกมันได้สี่ห้าวันครับ เลยพามาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาหาใบบุญนะครับผม นะครับใบบุญก็จะเล่นอย่างเดียวนะครับร้องเสียงดังด้วยนะครับ มามีพี่ชายมาเยี่ยมนะครับผมนะครับพี่หม่ำก็มาเยี่ยมนะครับน้อง อยู่ตรงนี้นะครับ ใบบุญเวลาพี่หม่ำหันไปก็แอบมาส่อง แอบมาวนเวียนวนเวียนอยู่นี่สวัสดีจ้า หนูอยู่นี่จ้า นะครับผมนะครับ นี่คือความน่ารักของช้างของเรานะครับผมนะครับ ที่อยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะนะครับเป็นฝูงนะครับเนี่ยครับ มานี้ก็เป็นแม่หญิง กาลเกตครับกำลังทานอยู่อีกหนึ่งเข่งขอบคุณออเดอร์อาหารตอนเช้านะครับยังไม่หมดนะครับอาหารของเรานะครับยังมีอยู่อีกนะครับกำลังเรียงใส่เข่งเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องช้างได้ทานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นใบบุญ สาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับ นะครับใบบุญมีอะไรลูกพี่มัมมาหาแล้วลูก พี่มัมมาร้องเสียงลั่นเลย ร้องเสียงลั่นเลยมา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 เนี่ยมาทักทายน้องเร็ว เริ่มกล้าแล้วเริ่มกล้าแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มจะปีนรั้วไปหาพี่หม่ำแล้วดูสิ พี่หม่ำหนูเล่นด้วยพี่หม่ำเลยพี่หม่ำว่าเออใบบุญมันจะตก ใบบุญไม่เล่นด้วยเดี๋ยวเองจะตก ดูครับ ไปแอบขโมยกินกับ <laughs> แม่หญิงกาลเกตด้วย มามานี่ไปแย่งน้องทำไมมาแย่งเขาทำไมมานี่ มาถอยมา ถอยมานี่ลงมา เนี่ยครับใบบุญมาถึง เลาะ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 แล้วก็ทำตาขาวๆแล้วก็ทำยังไงใบบุญแอบแอบมาแอบมาแอบมาหาพี่ชาย พี่หม่ำบอกว่าใบบุญ เป็นยังไงบ้างพี่มาเยี่ยมวันนี้ ใบบุญว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ หนูไม่เป็นไรหรอกหนูคิดถึงพี่หม่ำตลอดแหละ หนูไม่ใช่มาทำดูดูทำปากปองๆใส่ดูทำปากปองๆใส่ด้วยนะ แหม ดูครับแม่เหมยก็มาดูแลตลอดครับกลัวพี่หม่ำทำร้ายใบบุญนะครับกลัวจะมาทะเลาะกันกับใบบุญก็เลยอยู่ ดูครับใบบุญร้องโอ้เสียงเสียงเสียงโอ้ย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 ร้องเสียงหลงเลยนะแล้วพี่หม่ำมาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับพี่หม่ำก็ทักทายนะครับผมครอบครัวนะครับ ดูครับใบบุญครับเสียงใบบุญนะเนี่ยครับเสียงใหญ่ๆเสียงน่าเกรงขามมากเสียงน่ากลัวมาก เนี่ยครับเสียงเนี่ยนะครับ ดังสนั่นหวั่นไหวเลยแหละ โอ้โหดูสิดูสิดูสิ นี่ครับเสียงนี้ไม่มีใครเหมือนครับมีแต่ใบบุญนี่แหละคนเดียวนะครับผมนะครับ เสียงนี้ โอ้ยดูสิ พี่หม่ำจับ นิดจับหน่อยไม่ได้เลยครับจับนิดจับหน่อยไม่ได้เสียงดังเลย ร้องซะเสียงหลงเลยนะ ทำเหมือนกับมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเลยใบบุญมันเกินไปแล้วใบบุญมันเกินมันเกินความเป็นจริงแล้วใบบุญ เองมันขี้ฟ้องจริงอะใบบุญ เองร้องเกินสถานการณ์จริงใบบุญ เองอย่ามาร้องเกินสถานการณ์จริงเองไม่ได้เป็นไรเองไม่ต้องร้องขนาดนั้นใบบุญไม่มีใครกระทำอะไรหรอก เองอย่าแสดงละครเยอะใบบุญไม่ต้องแสดงละครเยอะเลย แหมเขาจับนิดจับหน่อยร้องแหม ดูสิ ทำไปนิ้วดูสิดูสิหนูอยู่นี่จ้า หนูอยู่นี่จ้า พี่หม่ำก็เดินไปเดินมานี่ครับผม อย่างมีความสุขครับตามชีวิตวิถีของช้างนะครับที่ เราเลี้ยงดูเป็นอย่างดีครับเนี่ยครับ พี่หม่ำมาเยี่ยมใบบุญเมื่อไหร่เนี่ยร้องเสียงหลงเลยนะครับผมนะครับ ใบบุญเขาแบบว่าเก็บอาการไม่อยู่อ่ะพี่น้องนะครับเก็บอาการไม่อยู่ นะครับ นะครับพี่หม่ำของเราหลังจากหายตกมันเราก็พามาเดินแบบนี้ครับผมมาหาเพื่อนนะครับเพื่อให้ชินกับเพื่อนได้เข้ากับเพื่อนได้นะครับผม นะครับถ้าเราไม่พาเขามาเลยเขาก็ไม่ชินนะครับไม่ชิน นะครับ แต่ต้องติดโซ่ไว้นะครับเพราะว่าใหม่ๆนะครับเพิ่งเพิ่งหายตกมันใหม่ๆต้องติดโซ่ไว้เอากล้วยมาให้ใบบุญหน่อยเร็วสักสองหวี ต้องติดโซ่ไว้นะครับต้องติดโซ่ไว้เพราะว่า ถ้าไม่ติดเนี่ยเขากำลังหายตกมันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอยู่ในในในใจเขานะครับ อันนี้เขาก็มาทักทายกาลเกต นะครับ เนี่ยครับดูครับเขาก็หยอกล้อกันตามภาษาช้าง ที่รู้จักกันนะครับเนี่ยครับ พี่มันอ่าหลังจากหายตกมันก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็มาเล่นกับเพื่อนประมาณนี้ครับมาหาน้องนุ่งมาหาพี่หาน้องนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวเรานะครับผมนะครับ นี่ครับ พี่หม่ำมานี่เร็วหายบุญแล้วพี่หม่ำเร็วไปบุญมาพี่มานี่สิพี่ดูสิแอบอยู่ไกลแอบอยู่ไกลๆไม่ไม่กล้าไปใกล้มาก แอบแอบแอบ โถ่มานี่จะมาพี่หม่ำเร็ว ใบบุญนี่อ้อมคอกเลยล่าเริงมาก ถ้ามีเพื่อนมาเยี่ยมแบบนี้ใบบุญถูกใจ ใบบุญถูกใจเลยประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาตรวจสุขภาพฟันนะครับของช้างนะครับ เดี๋ยวดูฟันพี่หม่ำหน่อยอ่า ดูครับ ดูฟันหน่อยครับดูฟันหน่อย เนี่ยครับฟันพี่หม่ำครับฟันพี่หม่ำอ่ากินหมดก่อนใบบุญแล้วพี่หม่ำของเรานะครับ นะครับใบบุญของเราก็มา อ่า ถามข่าวถามข่าวพี่หม่ำนะครับผมว่าเป็นไงพี่หม่ำ พี่หม่ำเป็นไงบ้าง ดูครับใบบุญครับ ดูครับไม่ได้กลัวเลยครับทีนี้ไม่กลัวแล้วครับถอยถอย นี่ครับไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ไม่กลัวแม่เหมยก็มาด้วย กลัวอะไรพี่หม่ำเป็นพี่น้องเราเขาบอกไม่กลัวแล้วแม่เหมยก็ถามหม่ำเป็นไงบ้างลูกหายตกมันแล้วเป็นไงบ้าง เนี่ยครับ พี่หม่ำครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ ครับพี่สวย ครับผม นะครับ ใบบุญมาเยี่ยมลูกเก็บเอาเก็บ โอ้มาขโมยกล้วยพี่หม่ำมาขโมยกล้วยวางไว้ตรงนี้โอ้ยวับ หายไปแล้วนะครับ นะครับผมนะครับสำหรับพี่หม่ำของเรานะครับ อาการเพิ่งหายตรงมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับ มาหม่ำนี่เลยเบ้มามานี่แล้วมาหาพ่อแล้ว นี่แล้ว มาหาน้องหน่อยดูน้องที่น้องเป็นไงบ้างอาการตอนเนี้ย หมดไปสามเข่งนะครับอาหารของเราเหลือเฉพาะกล้วยแม่เหมยที่ยังไม่ให้ตอนนี้กำลังล้างน้ำด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะครับแม่บุญก็เดินไปเดินมาครับพี่หม่ำของเราก็สุดหล่ออยู่ตรงนี้แหละพี่น้องนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลูกขอบคุณครับและลูกขอบคุณครับสวยๆ ครับดัง ดูครับใบบุญครับดูใบบุญครับ อะไรใบบุญ โอ้ยบุญหาเพื่อนเล่นโอ้หาเพื่อนเล่น ใบบุญหาเพื่อนเล่นไอ้เพื่อนหาพี่หม่ำเลย มาหาเพื่อนโอ้โหไปแอบไปแอบจับขาพี่หม่ำด้วยโอ้ยพี่หม่ำมาหันตูดใส่ตดใส่ดีไหมเนี่ยตดใส่ดีไหมใบบุญเนี่ย โอ้ยดูไปจับหางกันด้วยดูสิ ดูสิไปจับหางกันด้วยดูสิ แม่ ใจถึงยังหน้าเราเนี่ย จับหางมีอะไรพ่ออะไรมีอะไรพ่อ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 ว่าหนูเหรอพ่อ แหม โอ้โหมีเสียงด้วยเมเหมยมีเสียงด้วย เนี่ยครับผมช้างของเราที่นี่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยของใบบุญปอกให้ใบบุญด้วยปอกให้ใบบุญด้วยนะครับ นะครับใบบุญกับแม่เหมยสวัสดีครับ วันนี้มีอาหารพิเศษแอปเปิลด้วยนะครับผมของคุณที่เกตด้วยนะนะครับกำลังแช่น้ำอยู่นะครับ นะครับใบบุญก็กิน กับแม่หมวยประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เรานะครับผมวันนี้ทีมงานของเราก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มอบอาหารให้เรานะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอาหารที่ท่านสั่งเอาไว้ครับเนี่ยครับ แอปเปิลด้วยนะครับเอาแอปเปิลสองลังนะครับผมนะครับตอนนี้กำลังล้างน้ำอยู่นะครับ ให้แอปเปิลไปไว้ไหนนี่ นะครับเดี๋ยวดูแอปเปิลนะครับมีแอปเปิลด้วยนะครับผม นะครับมีแอปเปิลด้วยสองลังนะครับเนี่ยครับ นี่คือแอปเปิลที่จะให้น้องช้างนะครับผมนะครับ ลูกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ล้างเสร็จแล้ววันนั้นล้างเสร็จแล้ว
แอปเปิลของเราเดี๋ยวจะอันนี้ล้างเสร็จแล้วครับอันนี้ล้างเสร็จแล้วอันนี้กำลังล้างนะครับ
พี่คิมล้างแล้ว
นะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เราครับวันนี้ทีมงานของเรามา เนี่ยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มอบอาหารให้น้องช้างของเรานะครับ นี่คืออาหารอีกที่เหลือครับผมนะครับ เหลืออีกหกเข่งนะครับเหลืออีกหกเข่งเพราะว่าทานไปแล้วสามทั้งหมดเก้าเข่งนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สั่งอาหารให้เรานะครับดูใบบุญของเราป้าใบบุญ ใบบุญมานี่ หาแม่เหมยแล้วหาแม่เหมยแล้ว หาหาพี่หม่ำแล้วหาพี่หม่ำแล้วโอ้ยไม่ไปแล้วมานี่แล้วพี่หม่ำมานี่แล้ว ดูครับเสียงกระดิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าพี่หม่ำจ้าพี่หม่ำมานี่เร็วเร็ว ไหนพี่หม่ำอยู่ไหน นี่พี่หม่ำอยู่นี่ นี่ครับพี่หม่ำมาแล้วมาแล้ว แม่บุญบอกพี่หม่ำอยู่ไหนพี่หม่ำอยู่นี่ ดูครับดูครับดูครับโอ้โหใบบุญใบบุญใบบุญบอกว่าพี่หม่ำมาทำอะไรพี่หม่ำมาทำอะไรพี่หม่ำจะทำอะไรหนูพี่หม่ำมาแหมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยใบบุญเองจะเกินจริงนักเลยใบบุญนี่ก็หอยแตะตัวนิดติดตัวหน่อยไม่ได้เลยนะสะดิดสะดิ้งแหม เด็กคนนี้เองจะทำเกินจริงใบบุญเองมันเกินความจริงอ่ะเองมันเกินความจริงอ่ะเองเอง แต่เนี่ยเตะตัวหน่อยไม่ได้เลยเองเกินความเป็นจริงอ่ะเองเกินความเป็นจริงมากเลยใบบุญเองเนี่ย โอ้ยแสดงละครให้สุดยอดเลยเองอ่ะใบบุญ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับลาไปด้วยคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวให้พี่หม่ำสวัสดีลาก่อนนะครับพี่หม่ำครับสวัสดีครับเร็ว วันนี้แล้วสวัสดีครับแล้วลูกเร็ว ครับดังๆลูกครับครับดังๆลูกบ๊ายบาย โอ้ยดูใบบุญใบบุญบอกอะไรพี่หม่ำดูสิพี่หม่ำจับนิดจับหน่อยไม่ได้ดูสิ โอ้ยดูสิดูสิมันเกินความจริงเขาไม่ยังไม่ทำอะไรตัวเองเลยแหม เองนี่ก็เกินไปแหละใบบุญ นะครับบ๊ายบายพี่หม่ำบ๊ายบายสูโมนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเร็ว ดัง ครับสวัสดีครับ